ที่เป็นธรรมชาติก็ที่ จะเข้าข้างที่จะเป็นพื้นที่สีเขียวนะครับ ดูครับ เราอยู่กับป่าเราอยู่กับน้ำเราอยู่กับฝนอยู่ในป่าใหญ่เราติดป่านี่คือแบบมาสงบมากนะครับ ดูครับ นี่ครับทุกคนก็ มาเจอกับช่อง APICHAT CHANNEL เช่นเคยนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็เราจะมันถ่ายบรรยากาศมาถ่ายวิวหรือมาถ่าย ที่เป็นธรรมชาติให้ทุกคนดูนะครับ อาจจะมีหลายๆคนนะครับที่ ทำงานอยู่ในเมืองหรือว่าห่างจากบ้านนะครับ ก็ไปทำงานนะครับ นั่นแหละนะครับ ทุกคนอาจจะมีบางคนหรือใครบางคนหรือว่าอาจจะมีทุกคนหรือ น่าจะหลายๆคนแหละนั่นแหละนะครับ ที่รู้สึกท้อหรือรู้สึกเหนื่อยนะครับ ที่ ออกจากบ้านนะครับ แล้ว เนี่ยทุกคนก็เราเป็นคนคนหนึ่งนะครับ ที่ชอบอยู่กับธรรมชาตินะครับ แล้วก็ไม่ชอบความวุ่นวายด้วยนะครับ อยู่ในป่าใหญ่ก็จะมี เสียงโน้นเสียงจิ้งหรีดหรือเสียงตั๊กแตนเสียงหนูอะไรต่างๆที่เป็นสัตว์ที่อยู่ในป่าใหญ่ที่ชอบอยู่กับธรรมชาติเหมือนกันนะครับ ดูอาจจะมีเสียงนกร้องนะครับ เนี่ยทุก เนี่ยทุกคนก็วันนี้นะครับ เราจะให้ผู้คนมาชมบรรยากาศแล้วก็ จะได้หายเหนื่อยนะครับ เพราะว่าถ้าได้สัมผัสกับธรรมชาติหรือว่าบรรยากาศที่มันเป็นพื้นที่สีเขียวแล้ว ซึ่งคนจะได้หายเหนื่อยกันได้นะครับ อยู่ในเมืองก็อาจจะไม่สงบเหมือนอยู่ในบนดอย เนี่ยนะครับทุกคนเราจะให้ทุกคนชมบรรยากาศ ที่เป็นธรรมชาติก็ที่ จะเข้าข้างที่จะเป็นพื้นที่สีเขียวนะครับ ดูครับ เราอยู่กับป่าเราอยู่กับน้ำเราอยู่กับฝนอยู่ในป่าใหญ่เราติดป่านี่คือแบบมาสงบมากนะครับ ดูครับ คือแบบธรรมชาติมากนะครับ วันนี้นะครับเรามาชมบรรยากาศ ในบนเขาสูงนะครับมาชมบรรยากาศในบนเขาสูงก็ อาจจะมีหลายๆอย่างนะครับที่ พระเจ้ากำหนดให้เราเห็นเราเจอนะครับ ก็นี่คือ อะไรนะครับคือเป็น โอโดมันจะเป็นสีชมพูหน่อยนะครับ เนี่ยทุกคนที่ทุกคนเห็นอาจจะเป็นพื้นที่สีเขียว คนที่บ้านก็ ทำสวนทำไร่นะครับ ก็ที่เป็นพื้นที่สีเขียวมาเป็นที่ของชาวบ้านในหมู่บ้านเรานั่นแหละนะครับ ที่ทำไร่ทำสวนครับ ดู เนี่ยทุกคนก็เราอยู่ในป่าเสร็จแล้วก็เรามาหาญาตินะครับ นี่ครับพื้นที่ของชาวบ้านที่บ้านที่ทำไร่ทำนานะครับที่ทำสวน ทำสวนข้าวโพดที่ทางเกษตรนะครับ มาชมบรรยากาศก็ โคตรสบายนะครับทุกคนคือเบนก็รู้สึกดีนะครับ เราได้สัมผัสกับธรรมชาติแล้วก็ เรารู้สึกผ่อนคลายนะครับ ธรรมชาติธรรมชาติร้อนๆตัวนะครับ วันนี้ทุกคนก็เรามาชมธรรมชาติร้อนๆตัวนะครับ ก็ทุกคนก็วันนี้เช้านี้นะครับ เรามาชมธรรมชาติร้อนๆตัวนะครับ คือเบนโอ้โอเหตุกับธรรมชาติแล้วบางครั้งพอทางงานก็รู้สึกเหนื่อย แล้วก็พอมาได้สัมผัสกับธรรมชาติแล้วก็คือเบน ค่อนข้างดีขึ้นนิดนึงนะครับ ก็ก็เหมือนดีขึ้นมากเลยนะนั่นแหละนะครับทุกคนคือ อยู่กับธรรมชาตินะครับ นั่นแหละนะครับทุกคนหรือคนไหนถ้าเราอยากให้เราทำคลิปอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้หาให้นะเป็นหรือไม่เป็นก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าเลย อี พี หน้านั่นเลยนะครับทุกคน Let's go.